สวัสดีครับ ผมถังเรสซิ่งครับ ทีมงานโจรสลัดลุยทุ่งครับ จัดไปท่ายากแล้วครับ เจ้ายักษ์ ติดแล้วครับ ทีนี้ดูคนขับครับ ไม่มองทางเลย ชุดใหญ่ครับ จบเกมแล้วครับพี่น้อง หาทางข้ามไปช่วยหน่อย เจ้ายักษ์เกมแล้วครับ ท่ายากครับ ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับ ลองของครับ เจ้าแหย่ไข่มดแดงครับ นะครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ ถ้าไปท่ายากครับ ดูครับ เละเทะครับ เจ้ายักษ์ โอ้ย ท่ายากครับ เนี่ยครับ เจ้าของนาบอกให้อัดครับ มาดูครับ ถ้าไม่ติด ก็คงไม่รู้ว่ามันลงได้ไม่ได้ ไม่บอกว่าลงได้ได้ เนี่ยครับ จากไอ้ฟางครับ ทีมงานเราก็บ้าเหลือเกินครับ บอกให้ลงก็ลงอย่างเดียว นะครับ มินิน้อยดึงไม่ขึ้นนะครับ ต้องรอตัวช่วยครับ ก็รอทีมงานครับ มีสองตัวช่วยครับ ของเถ้าแก่บาร์นะครับ มี MU 5702 ถ้าไม่ขึ้นก็เป็นแมคโครแล้วครับ พี่น้อง
มันบ่ขึ้นก็ตัดไม้ไฟมากลางป่าตะเล่ม เดือน 4 เดือน 5
รอ MU อยู่ครับ
รถมันบ่แห้ง
มาแล้วครับ ตัวช่วยครับ มาแล้วครับ ตัวช่วยครับ ทีนี้ดึงไม่ขึ้นครับ มาแล้ว เอาแล้วครับ MU 02 ตัวแรงครับ ตัวช่วยครับ มาช่วย 62 ท่ายากพี่น้อง นะครับ มินิน้อยดึงไม่ขึ้นนะครับ ต้องใช้รุ่นใหญ่ ครับ FC ของเราครับ ขับมาเองครับ หาครับ โอ้ เสื้อ นี่ครับ FC ครับ ใส่คุ้มครับ โอ้โห สีซีดเลยครับ FC
โอ้ เดี๋ยวเห็นงานเนี่ยได้เสื้อ
เออ เดี๋ยวแจกครับให้ใหม่ครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอเคครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอดึงรถก่อนครับ ตามด้วยครับ ทีมงานสายลุยครับ โจรสลัดลุยทุ่งนะครับ